ไปเอาบอลคนนึง
เอาบอลเอาบอล
ระวังระวังขึ้นระวังระวังขึ้นระวังขึ้นนี่นะ
เข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายแล้วครับ
มันเร็วๆขึ้นเลย ขึ้นเลยไม่เอาขึ้นเลย
ไทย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 
สวยสวย ทีมเอยิงเข้าครับผมสิบเก้าประตูต่อสิบแปดครับ
หลังจากพยายามกันอยู่นานก็เป็นไทยชยานนท์ครับที่ยิงให้ทีมเอขึ้นนำในช่วงเวลาที่บีบหัวใจแบบนี้
ไปคุณตะกร้า สวย
ดูเหมือนว่าทีมฮาร์ทจะเจอปัญหาเข้าซะแล้วครับไม่รู้ว่ากดดันตัวเองหรือยังไงพลาดง่ายๆสามลูกติดเวลาก็ใกล้หมดเข้าไปทุกทีแล้ว สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
มามานี่มานี่มานี่
กูรับ
โอ้โห
เลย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 
สวย ผมสิบเก้าประตูต่อสิบเก้าครับ
เรียกความมั่นใจขึ้นมาได้ไม่น้อยเลยครับสำหรับทีมฮาร์ดหลังจากพลาดไปสามลูกติดแต่เกมนี้ยังไม่จบครับไปดูกันต่อเลย
โอ้ยผมมันมากเลยตอนนี้ผมเป็นผู้ชมฮะ
Let's go
สิบ เก้า
เฮ้ย
ทีมเอยิงเข้าครับผมยี่สิบต่อสิบเก้าครับ
ตะกร้าหุ่นตะกร้าหุ่นตะกร้า
โอ้ย
ไปท้าไปท้า
ทีมฮาร์ทยิงเข้าครับผมยี่สิบต่อยี่สิบครับ
ลงมาช่วยกันอีก
กันเลยกันเลยช่วยช่วยกันหน่อยกันกัน
จบที่เสมอกัน Bus is ทเวลฟ์จริงๆด้วยครับ